กาญจนบุรีวันธรรมดาน่าเที่ยว การเดินการเที่ยวกาญจนบุรีในวันธรรมดานั้น ถือเป็นทางเลือกที่ดี เนื่องจากคนจะน้อยแล้วก็คุณสามารถที่จะเพลิดเพลินกับสถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ นี่คือแผนที่เที่ยวที่รวมความรู้ความสนุก และการได้ประโยชน์อีกมากมาย เริ่มต้นด้วยการเที่ยวชม สุสานสัมพันธมิตรดอนรักที่นี่เป็นสถานที่สำคัญที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเฉพาะเกี่ยวกับนักโทษสงครามที่มาเสียชีวิตในการสร้างทางรถไฟสายมรณะ คุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ และก็ความสำคัญของการสู้รบในช่วงสงครามนี้ จากนั้นไปเยี่ยมชมสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากภาพยนตร์เรื่อง The Bridge on the River Kwai คุณจะได้สัมผัสประวัติศาสตร์ และสามารถเดินข้ามสะพานได้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ เดินเที่ยวชมสะพานข้ามแม่น้ำแคว ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะตลาดพลอย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับการช้อปปิ้ง และก็การเรียนรู้เกี่ยวกับ อัญมณี คุณสามารถซื้อของที่ระลึกและก็ของฝากกลับบ้านได้ อีกทั้งยังได้ความรู้เกี่ยวกับการทำพลอย และอัญมณีต่างๆ การเที่ยววันธรรมดาจะทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับสถานที่ต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องเจอความแออัดนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นยังสามารถใช้เวลาเรียนรู้และก็สนุกสนานไปพร้อมๆกัน